อืม เอา สาวแค่กินจามแซ่บปะ
แล้ว
อ่ะเลยมันมีแจ่วนำได บ่มากอ่ะ บ่ลองเบิ่งให้มันเผื่อมันแซ่บ เด้
เอามาแล้วยังกิน
เออมื้อแลงจังกินจะกินลองท้องก่อนเข้ากับกินข้าวเย็น
ข้าวเย็นยังหนึ่ง
ยังบ่ได้นึ่ง
เก็บปืนลง
แซ่บบ่เพิ่นบ่ได้กินตั้งแต่ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงเขาบ่ได้กินเลยอ๋อ ข้าวข้าวหยังก็ข้าวงายเหรอเขาเอิ้นข้าวหยังข้าวงาย
ข้าวง่ายข้าวง่ายข้าวเที่ยงข้าวง่าย
ข้าวงายยังบ่ได้กินเหรอ
กินแล้วนะ
กินกับหยัง
ใจ ก็เครียดก็ก็คั่ว
ฮะ
เครียดใจก็คั่วนะ
เขียดใส่ข้าวคั่ว เขียดบ่ได้
แค่ข้าวข้าวแบบนี้แหละ ไปคั่วแล้วมาป่น มาบดให้มันเป็น
ข้าวชานี่แหละคั่วให้มันสุกแล้วตำเป็นห้ำเลย
อ๋อเป็นข้าวคั่ว
เป็นข้าวคั่ว
เฮ็ดจังไดบัดนี้เอาเขียด
เอาเคียดแกงใส่เป็ดแป้งนัวแล้วเอาข้าวคั่วโห้ยใช่
อ๋อ
แล้วแหละ
ป่นป่นแจ่วเขียดแบบนี้เหรอ
บ่อะไรเคียดใส่ข้าวเคี่ยวมันเป็นป่นแจ่ว
ก๋วยเตี๋ยวเราต้อง
แจ่วต้ม
ไปต้มแล้วก็
ต้มแล้วจะแจ่วใส่ข้าวหอมบ่ได้ใช้ข้าวคั่วนะ
ต้มแล้วแล้วก็ตำ บ่ได้ใช้ข้าวคั่ว
ห่วย <laughs> ต้มมาเป็นตัวเราใส่ข้าวคั่วใส่อย่างเรากินแบบนี้เหรอ <laughs> เข้าใจ ไม่แต่ก็ต้มเขียดใส่ข้าวคั่วจ้ะวะ
แกงเขียดใส่ข้าวคั่ว
แกงเขียดใส่ข้าวคั่วอ๋อ
บ่สิไข่พี่จัง
แกงเขียดใส่ข้าวคั่ว
มันคือเขาคั่วแบบรูป
แบบนี้
แบบไหน แบบนี้ มันคืออ๋อมันคือมันคือละเอียดแท้
กับเขาคั่วไง
ข้าวคั่ว
อ่า
เขียดหาเบิร์ดแล้วอ๋อ <laughs> นึกว่าเขียดเบิร์ดเป็นอันนั้น ไม่เหลือแต่ข้าวคั่วนะ เอา กินนะวันนี้เด้อเมื่อสิมาหาใหม่ให้มาเดี๋ยว
มาโลดมาน่ะ
เมื่อถ้าถ้าถึงเลขเมื่อแรง เอาบอกบอกมา
โอ้ลำต้นลำบีบไม่รักเกงอ่ะ
จัก จักจักตัวควายคานะ
เดี๋ยว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
เอาลักศูนย์
ฮะ
เอาลักศูนย์
หลักศูนย์
อ่า บ่ลักศูนย์เนี่ยลักหนึ่ง
เลขควายไม่ยังเลขควาย
เอาเลยควาย
เลขควายไม่ยัง
ควาย
ควายตัวใด
บูควาย
อ๋อแต่ว่าเลขสูงเอาเลขศูนย์
เอาเลขศูนย์
อ๋อ
เอาเลขสามตัวแล้วเอาเลขศูนย์
ไปถามเขาชุดเล็กควายแน่เขาบอกว่า
มันมีหลายตัวเนาะ
ตัวเดียวค่ะควายค่ะ
มันมี
เลขสองตัวตั้งห้าสามตัวตั้งห้า
สองสามตัว อ๋อเอาใส่
มีแหละตึกมือ มือเดือนจัง
สิบสองสิบสาม
เดือนสี่บะ
เออ
ห้า
สิบห้า
เดือนสี่บ่มีถึงเลขบ่
สิบห้าไหม
เดือนสี่บ่มีถึงเลขบ่เดือนสี่บ่เดือนสาม
อันนี้ยังสิบสองไหมบัด
ถึงเลขควายชุดก่อน ชุดที่หนึ่งค่ะ
บอกว่ากินสองไหมนึงไดก็เหลือสิบสามเลย แม่เพิ่นยังไม่ได้กินเนาะ
สิบสอง
ฮะ
สิบสอง
มันไผจะกินสาม
แม่อันนี้
อันนี้
สองสาม
มันมีสิบห้า
บ่เอาบ่หมด
บ่เอาบ่เบิดหยังเขานับเป๊ะอยู่อันนี้กินจักไหม
ไม่นั่ง
ฮะ
บ่ได้กินน้ำทางบอกกินบ่
แปด
มันบ่ครบเลยจ้ะ
สิบสิบสอง
อันนี้สิบสามกันในมือเนี่ยโอ้เจ้าของนะพีท โอ้ปานนั้นไปโรงเรียนแต่เช้าผู้ใดเพิ่น
อะ
<laughs> นับเลขได้เท่าใดเอาเบิดห้องหาได้เท่าใดฮะสาวดำเบิดห้องนี่เท่าใดได้เท่าใด
เดือนเดือนเดือนเก้าอะไรได้ที่สอง
ได้ที่สองเบิดห้องฮะโอ้เก่งเลยนี่บัดนับเมื่อกี้นี่คือบ่ครบซะมือนึงเพิ่นผัดจับออกไปเพิ่นผัดนับมาแค่สิบสองอันเพิ่นผัดนับคู่พอมันขี้เพิ่นผัดบ่นับเอามันก็ได้สิบสองไหมแหละเนาะอันนี้เดสอบได้เท่าใดยังบ่ได้สอบอันนี้น่าสิได้ที่หนึ่งนี่เก่งกว่าหมู่เบิดโรงเรียนมีเท่าใดนี่ฮะอยู่นี่
บ่หนึ่ง ร้อยปลาย
ปหนึ่งเท่าใด
ปหนึ่งมาฮอดแล้ววะร้อย
มันโรงเรียนนั้นร้อยปลาย
เบิดโรงเรียนมีร้อยปลายพู้ป่าหลายแท้
แล้วก็เรียน
อันนั้นได้สอบได้เท่าใด
อยู่อยู่ห้องนะ
เออ
ชอบก็แลบมันบ่เอาชอบชอบชอบ
เสงเสง
เสียงได้ที่ตัวได้ที่หนึ่งบ่ถ้าเพิ่นทามา
เดี๋ยวที่สุดท้ายเอาบ่ได้เสง
ได้ยังที่สามบ่ที่ห้าบ่
โอ้เพิ่นกินเบิดแล้วเพิ่นก็บ่ได้กินน้ำหมู่เลยตอนแลง
ไว้อายเด้อ
เออ เอาไว้ปันกันเดียวกินเด้อ
กินหมดหลายปันเดียวกินสิน้อย
เอาทุกคน
อายสิบ่ซื้อมาให้ใหม่
ประมาณนี้แหละอ่า
อาบน้ำวีนี่โผล่มา
เออ
ไปลิ้นลายกันเว้าเลยอายมาอีกชื่อรถงามให้แม่นบอกความมีบ่ฮ่า
ห่าน <laughs> โอ้บ่ถึกเลขก็บ่ได้แล้วบัดนี้ฮะอยากได้จักรยานน้อยเพิ่นบ่ถึกเลขเพิ่นก็บ่ได้แล้วกินข้าวไหมใช่ข้าวหรือไหมเป็นยังไงน่ะบ่ถึกหมู่แท้โอ้ยเป็นผู้บ่าวในเฮือนก็บ่ได้ถึกหมู่
บักกอง
เอ้าเบากองนี่เนาะแถวแค่เอ้า
เอา กินกัน
กินได้บัดนี้เด้อ
ขอบใจเด้อ
เมื่อก็เด้อบัดนี้เด้อโอเคบ๊ายบาย
ขอบใจบ๊ายบายให้ลูกโชคดีเด้อ
เออ สาธุมื้อแลงเนาะ
ให้ลูกร่ำรวยเด้อที่เลขหกตัวผู้เด้อ
มื้อแลงได้กล้วยเนาะ สาธุสาธุ
มาเลี้ยงแม่จนสุดชีวิตเลย
สาธุถ้าถึก
ไปทางใดก็มีที่ผู้ฮักผู้แพง
สาธุถ้ามันถึกอืมนั่นแหละบ่มาจักเทื่อเพิ่นก็บ่ได้หยังนำหมู่เลย
เออ
เฮ้ย
เอาไปแทงถุงมือเลยรวย
วัยรุ่นก็หลายเด้อวัยรุ่น